ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีนามชื่อว่านางสาซึ่งว่านางสานั้นเป็นหญิงงามทั้งกายและใจนางสาได้แต่งงานกับบิ๊กแบกซึ่งเป็นชายหนุ่มที่มีความขยันขันแข็งแต่มีนิสัยที่เห็นแก่ตัวและมักจะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอย่างร้ายกาจเพราะว่าบิ๊กแบกบ่เคยแบ่งปันหรือยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือไผบ่ว่าจะเป็นชาวบ้านญาติพี่น้องหรือแม้แต่พ่อแม่ของนางสาเองก็บ่เคยได้รับการช่วยเหลือจากบิ๊กแบกเลยแม้แต่น้อยนางสาผู้เป็นเมียเป็นแม่บ้านที่ขยันนางดูแลบ้านเฮือนอย่างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จัดหาอาหารให้ผู้เป็นผัวหลังจากนั้นนางก็มานั่งซักผ้าแล้วก็เฮ็ดเวียกบ้านการเฮือนทั้งวันแต่ชีวิตของนางหาได้มีความสุขเพราะนิสัยที่เห็นแก่ตัวของบิ๊กแบ็กผู้เป็นผัวนั้นเห็นแก่ตัวในทุกเรื่องเช่นว่าถ้าหากบิ๊กแบ็กมีอาหารหรือของกินแซ่บๆอร่อยอร่อยบิ๊กแบ็กก็จะเก็บไว้กินคนเดียวโดยบ่ได้แบ่งปันให้นางสาผู้เป็นเมียเลยแม้แต่น้อยอยู่มามื้อหนึ่งเหวอซึ่งเป็นชาวบ้านใกล้เฮือนเคียงได้พบความเดือดร้อนก็เลยมาขอความช่วยเหลือนำบิ๊กแบ็กว่า
บิ๊กแบงเอ๋ยกูว่าสิตำบักหุงใส่ปลาแดกแสบๆแต่บังเอิญว่าแป้งนัวของกูหันตีดันมาหมดเอาตอนนี้กูก็เลยอยากมายืมแป้งนัวมึงจัก 2-3 เม็ดจะได้บ่เสียวบอกกูตำบักหุงแล้วกูจะแบ่งให้มึงกินอยู่ดอกเสียวเอ๋ย
บิ๊กแบกเมื่อได้ยินคือแนวนั้นสายตาของเขาก็เริ่มเบิกกว้างด้วยความใจหายก่อนที่จะตอบเสียงแข็งออกไปว่า
โถบักเบอกูจะบ่ให้มึงยืมดอกหนามึงหูบ่ว่ากว่ากูจะได้แป้งนัวนั่นมากูต้องทำงานอย่างหนักแทบตายแล้วกูจะให้มึงยืมง่ายๆได้จังไดแล้วมึงเองก็บ่ต้องแบ่งตำบักหุ่งมาให้กูกินดอกเพราะว่าของตำแบบนั้นกูบ่เคยกิน
นั่นล่ะครับด้วยความเห็นแก่ตัวของบิ๊กแบกขนาดแป้งนัวหรือผงชูรสเล็กๆน้อยๆบิ๊กแบกก็ยังบ่สามารถให้ไผยืมได้เลยบ่เพียงแต่ชาวบ้านเท่านั้นครอบครัวของนางสาเองก็ยังบ่ได้รับความช่วยเหลือจากบิ๊กแบกกันทั้งนั้นจังเฮ็ดให้พ่อแม่ของนางสาซึ่งเฒ่าแก่ชราเป็นอย่างมากและตอนนี้พวกเขาก็รอคอยความช่วยเหลือจากลูกสาวของตนภาคนั่นภาคนี้มาให้แต่นางสาผู้เป็นลูกก็จนปัญญาที่จะสวยเพราะนางบ่มีรายได้เป็นของตนเองต้องเพิ่งพาแต่บิ๊กแบกผู้เป็นผัวเพียงอย่างเดียวอยู่มามื้อหนึ่งในขณะที่นางสาได้มาตักน้ำอยู่แคมท่าน้ำนางก็ได้เห็นยายแหล่ซึ่งเป็นหญิงชราคนหนึ่งได้นั่งเสาคนเดียวอยู่แคมท่าน้ำซึ่งว่ายายแหล่นั้นยายมีฐานะที่ยากจนแถมยังอาศัยอยู่คนเดียวตามลำพังยายจึงมักจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านคนอื่นอยู่เสมอแต่ครั้งนี้นางสาได้ยินยายแหล่จมพึมพำคนเดียวกับตนเองว่า
โอ้ยว่ามาแล้วชีวิตของกูมันตั้งอาภัพยิ่งหนาเงินจักกีบจักกักหนึ่งกับบ่มีข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งหมักพริกเกลือแป้งนัวก็บ่มีว่าจะเหลือจักอย่างสงสัยเมื่อแรกนี้กูต้องอดไปอีกมื้อแน่ๆเลยแล้วผู้ใดน้อจะใจดียื่นมือเขามาช่วยเหลือกูได้บ้างเฮ้ยเวรกรรมจริงๆ
นางสาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ฮู้สึกสงสารยายแหล่เป็นอย่างมากนางจึงคิดจะสวยแต่นางสาก็บ่ฮู้ว่าจะสวยแนวใดเพราะถ้าต้นสวยยายแหล่ไป ถ้าบิ๊กแบกผัวของตนฮู้ ตนก็คงจะถูกดุด่าอย่างแน่นอน และเมื่อนางสากลับมาฮอดบ้าน นางก็อดคิดสงสารยายแหล่บ่ได้ นางสาจึงได้ตัดสินใจเข้ามาในครัว แล้วก็เอาข้าวสารอาหารแห้งของตนเพียงเล็กน้อย แล้วก็ฮีบฟ้าวเอาของเหล่านั้นมาให้ยายแหล่ เมื่อมาฮอดนางสาก็ได้เว้าออกมาว่า
ยายแหล่ หลานเอาอาหารและข้าวสารมาให้ ถึงแม้ว่าข้าวสารมันจะเพียงเล็กน้อย แต่ก็พอให้ยายกุ้มกินไปได้อีก 2-3 วัน ยายเก็บไว้กินเถอะนะ
ขอบใจเอ็งมากนะสา เจ้าตะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดียิ่งนัก ถ้าบ่ได้เอ็งมาช่วย ยายต้องอดไปอีกมื้อหรือ 2-3 มื้ออย่างแน่นอน ยายต้องขอบใจหลานอีกครั้งนะ
บ่เป็นหยังดอกจ้ายาย มีเรื่องใดที่หลานพอจะช่วยได้ หลานก็จะช่วย แต่ตอนนี้หลานกลับก่อนนะ เดี๋ยวผัวของหลานกลับมาบ่เห็นหลานแล้วจะยุ่งเอา
นั่นล่ะครับ ถึงแม้ว่านางสาจะฮีบไปฮีบกลับ แต่ก็บ่สามารถหลุดพ้นจากสายตาของผู้เป็นผัวได้ เมื่อนางสากลับมาฮอดบ้าน ก็เห็นผัวของตนโกรธแค้นเป็นอย่างมาก เมื่อฮู้ว่านางสาเมียของตนแอบเอาข้าวสารภายในบ้านไปให้กับคนอื่น ก่อนที่บิ๊กแบกจะเว้าเสียงดังด้วยความใจหายออกไปว่า
อีสา มึงกล้าดีจังใดจึงมาลักเอาข้าวสารอยู่ในบ้านของกูไปให้กับคนอื่น มึงฮู้บ่ว่ากูต้องเฮ็ดเวียกหนักแทบตาย เพื่อที่จะได้เงินมาซื้อข้าว แต่มึงกลับเอาไปให้พวกที่บ่มีปัญญาหาเงิน ซื้อข้าวซื้อน้ำเอง กูสงสัยว่ามึงเป็นบ้าแล้วบ่ เอาล่ะ ในเมื่อมึงกล้าลักเอาข้าวของกูไปให้คนอื่น แล้วมื้อนี้มึงก็บ่ต้องกินข้าว กูจะเฮ็ดเส้นมึง
นั่นล่ะครับ นางสาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็บ่ได้ตอบโต้อีหยัง ได้แต่ยืนก้มหน้าด้วยความอับอายและเสียใจ แต่นางก็พยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือออกไปว่า
อ้ายบิ๊ก ยายแหล่บ่มีหยังจะกินเลย ข้าวสารอาหารแห้ง หมากพริก เกลือ แป้งนัว น้ำปลา น้ำซีอิ๊ว หัวกระเทียม หัวผักบั่ว อยู่ในเฮือนของลาวแม่นหมดพร้อมเดียวกัน ดิฉันเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็เลยฮู้สึกสงสาร จึงได้ตักเอาข้าวสารของพวกเฮาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อให้ยายแหล่ประทังชีวิตได้อีก 2-3 วัน อ้ายคือสิเข้าใจแล้วก็ให้อภัยน้องอยู่ติ
โอ้ย กูก็เว้าแหละเด้หว่า ข้าวของทั้งหมดที่อยู่ในบ้านหลังนี้ มันเป็นของกู แล้วกูก็บ่อนุญาตให้ไผเอาไปได้ แล้วเทื่อนี้ก็คงจะเป็นเทื่อสุดท้ายที่กูจะให้โอกาสมึง ถ้ามีอีกเทื่อหน้า กูจะลงโทษมึงให้หนักกว่านี้ เข้าใจบ่
นั่นล่ะครับ บิ๊กแบกเว้าออกมาด้วยความโกรธ และตะโกนเสียงดังใส่ผู้เป็นเมียโดยบ่สนเลยว่านางสาผู้เป็นเมียจะเสียความรู้สึกเพียงใด ก่อนที่บิ๊กแบกจะเก็บเอาข้าวของไปซ่อนไว้ จั่งเฮ็ดให้นางสาได้แต่ยืนก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้า ในใจของเขาฮู้สึกทั้งเศร้าและเสียใจที่สุด ที่ผัวของนางมีนิสัยที่เห็นแก่ตัวเช่นนี้ แต่นางก็บ่สามารถเปลี่ยนแปลงอิหยังได้เลย จนหลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านของพ่อแม่นางสานั้นได้ประสบพบเจอกับภัยแล้งอย่างรุนแรง ฝนบ่ตกเป็นเวลานาน จั่งเฮ็ดให้พืชผักภายในไร่เหี่ยวแห้งและล้มตายไปหมด จั่งเฮ็ดให้เหล่าชาวบ้านต่างก็พากันอดอยาก รวมถึงพ่อแม่ของนางสา ที่แม้จะเฒ่าแก่ชราแล้ว แต่ก็ต้องดิ้นรนประทังชีวิตด้วยความหวังสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะสนทนากันออกมาว่า
ตากำเอ๋ย หน้าแล้งปีนี้มันซ่างแล้งจัดยิ่งนัก พืชผักของพวกเฮาก็ล้มตาย ข้าวก็บ่ได้ผลผลิตดี ถ้าเป็นแบบนี้สองเฒ่าของพวกเฮาจะบ่อดตายบ่
โอ้ย กูเองก็หมดแนวสิเว้าแล้วคือกัน กูเกิดมาแต่น้อยจนฮอดเฒ่า กูก็บ่เคยพบเคยเห็นจักเทื่อ ว่าหมู่บ้านของพวกเฮามันจะแล้งเอาปานนี้ ตอนนี้ห้วยน้ำก็เริ่มเหือดแห้ง น้ำส้างของพวกเฮาอยู่หลังบ้านก็เริ่มจะบกหมดแล้ว รวมทั้งข้าวปลาอาหารที่พวกเฮากักตุนไว้ ก็บ่ฮู้ว่าจะกุ้มไปอีกจักวัน สงสัยจะบ่เกินอาทิตย์ดอกกูว่า
หรือว่าพวกเฮาทั้งสองจะมุ่งหน้าเดินทางไปขอความช่วยเหลือนำอีสาลูกของพวกเฮา เพราะบางทีอีสาลูกของพวกเฮาอาจจะช่วยพวกเฮาได้ เฮ้ย แต่เว้ามากะบ่ฮู้ว่าอีสาลูกของพวกเฮามันสิช่วยพวกเฮาอีหยังได้แหน่ เพราะว่าบักบิ๊กลูกเขยของพวกเฮามันเห็นแก่ตัวอยู่แบบนั้น เว้ามาแล้วก็เป็นตาสงสารอีสาลูกของพวกเฮาอีหลี
แม่นๆ แต่กูว่าจั่งใดจั่งใดพวกเฮาก็ต้องลองไปเบิ่ง กูบ่ขอให้ลูกของพวกเฮาช่วยอีหยังเฮาดอก แต่กูเองอยากเห็นหน้าลูก อยากฮู้ว่าลูกของพวกเฮาอยู่กินจั่งใด มีความสุขดีอยู่บ่ เมื่อพวกเขาทั้งสองสนทนากันแล้ว ทั้งสองก็ได้ตัดสินใจมุ่งหน้าเดินทางไปบ้านของบิ๊กแบ็กเพื่อขอความช่วยเหลือ และเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของลูกสาว แม้ว่าทั้งสองเฒ่าจะฮู้ว่าบิ๊กแบ็กเป็นคนใจดำ และเห็นแก่ตัวเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาทั้งสองก็หวังว่าความเป็นนางสาจะเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กยอมช่วยเหลือ และแล้วทั้งสองก็เดินทางมาฮอดบ้านของบิ๊กแบ็กในสภาพที่อิดโรย นางสาเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็ฮู้สึกเศร้าใจ จนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่ นางฮีบฟ้าวต้อนฮับพ่อแม่ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็เชิญให้ทั้งสองเข้ามาในบ้านแบบลับๆ เพื่อบ่ให้บิ๊กแบ็กผัวของตนฮู้ ก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
พ่อจ๋า แม่จ๋า พ่อกับแม่ลำบากแฮงหลายแม่นบ่
นางสาถามออกมาด้วยความเป็นห่วง ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะตอบออกมาว่า
สาลูกสุดที่ฮักเอ๋ย ที่หมู่บ้านของพวกเฮาตอนนี้มันยุ่งยากซะเหลือเกิน พ่อกับแม่จึงได้ตัดสินใจมาเพิ่งเจ้า แต่ถ้าลูกบ่มีก็บ่เป็นหยังนะลูก ที่แม่กับพ่อได้ตัดสินใจมาหาลูกในมื้อนี้ ก็เพื่ออยากเห็นหน้าลูก อยากเห็นการเป็นอยู่ของลูกว่าจะเป็นแนวใด ลำบากหลายบ่
แม่นแล้วลูกเอ๋ย ตอนนี้หมู่บ้านของพวกเฮาพบกับภัยแล้งคุกคาม เศรษฐกิจบ้านเมืองก็บ่ดี พืชผักอยู่ไร่สวนก็ล้มตาย บ่เหลือให้พ่อกับแม่ได้เก็บขายเลยลูกเอ๋ย นั่นล่ะครับ นางสาผู้เป็นลูกเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ฮู้สึกหนักใจ เพราะนางฮู้ดีว่าบิ๊กแบกผัวของตนนั้นบ่เคยแบ่งสิ่งใดๆให้ไผหรือแม้แต่พ่อแม่ของนางเองก็ตาม หากบิ๊กแบกฮู้ว่าพ่อแม่ของนางมาขอความช่วยเหลือ นางก็คงจะถูกดุด่า หรืออาจจะถึงขั้นถูกทำฮ้ายฮ่างกายก็เป็นไปได้ แต่ด้วยความฮักและความกตัญญูที่มีต่อผู้เป็นพ่อแม่ นางสาจึงได้ตัดสินใจแบ่งข้าวปลาอาหาร พร้อมด้วยพืชผักและหมากไม้จำนวนหนึ่งที่นางเก็บไว้ เล็กๆน้อยๆ ใส่กระสอบให้พ่อกับแม่ ก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
พ่อกับแม่เอ๋ย ของมีเท่านี้นะ อย่าให้ไผฮู้ว่าลูกให้ โดยเฉพาะอ้ายบิ๊กแบก ถ้าอ้ายบิ๊กแบกฮู้ ลูกก็คงจะอยู่ลำบาก
พ่อกับแม่เมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจ ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะฮีบฟ้าวฮับของด้วยความซาบซึ้ง และฮู้สึกขอบคุณผู้เป็นลูกเป็นอย่างมาก ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะฮีบฟ้าวมุ่งหน้าเดินทางกลับเมือบ้านของพวกเขา จนเวลาผ่านไปบ่พอเท่าใด บิ๊กแบกก็ได้กลับมาบ้าน แล้วก็สังเกตเห็นว่าข้าวสารอยู่ในกระสอบดูเหมือนจะลดลงผิดปกติ จั่งขมวดคิ้วด้วยความสงสัย และได้ถามนางสาผู้เป็นเมียออกไปว่า
อีสา มึงเฮ็ดอีหยังกับข้าวอยู่ในกระสอบนี้ มันคือบกลงผิดปกติเอาแท้ บอกกูมาเบิ่งว่ามันหายไปไส บ่แม่นมึงลักเอาไปให้ยายแก่นั่นอีกแม่นบ่
นางสาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ตกอกตกใจเป็นอย่างมาก และได้พยายามทำเป็นบ่ฮู้เรื่อง ก่อนที่จะตอบออกมาว่า
จั่งว่าติอ้าย สงสัยจะมีหนู หรือนกเข้ามากินข้าวสารของพวกเฮาบ่จัก เพราะว่าดิฉันบ่ได้แตะต้องมันเลย
บิ๊กแบกเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็บ่มีทางเชื่อจักหน่อย ก่อนที่จะงวกซ้ายเหลียวขวา พร้อมมองไปรอบๆบ้านอย่างละเอียด จนในที่สุดบิ๊กแบกก็เหลือกตาไปเห็นเศษหมากไม้ที่พ่อกับแม่ของนางสาถิ่มปะไว้ โดยที่พวกเขาก็บ่ได้ตั้งใจ จั่งเฮ็ดให้บิ๊กแบกเอ่ยถามด้วยความใจหายออกไปว่า
นี่มันแม่นอีหยัง เจ้าบังอาจเอาของของกูไปให้ผู้ใดอีก เพราะว่านี่มันเป็นเศษของบักตะกบที่กูเก็บมาจากแคมท่าน้ำ ซึ่งว่ามึงบ่กินบักตะกบ แล้วมึงเอาบักตะกบของกูไปให้ผู้ใดล่ะอีสา
นางสาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ฮู้สึกย้านกลัว และบ่ฮู้ว่าจะตอบแนวใด นางจึงได้อธิบายความจริงด้วยน้ำตาว่า
ดิฉันบ่ได้อยากให้มันเป็นเช่นนี้เลย พ่อแม่ของดิฉันตอนนี้ลำบากหลายจริงๆ คุณช่วยเขาสักนิดเถอะนะ ดิฉันขอร้องละ
บิ๊กแบกเมื่อได้ยินคือแนวนั้นแทนที่จะเข้าใจ หรือคิดสงสารแต่บ่เลย บิ๊กแบกกลับฮู้สึกโกรธและโมโหเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะตะโกนเสียงดังใส่สาผู้เป็นเมียออกไปว่า
อีสา กูบอกมึงแล้วบ่แม่นบ่ ว่าอีหยังที่อยู่ในบ้านของกู ไผหน้าไหนก็บ่ต้องมาแตะ แม้แต่พ่อแม่ของมึงกูก็บ่เว้น มึงนี่หนอ กูเว้าหลายเทื่อแล้วได๋ บ่มีจื่อมีจำ และมื้อนี้มึงบ่ต้องกินข้าว นี่คือโทษฐานที่มึงลักเอาข้าวอยู่บ้านของกู ไปให้พ่อแม่ของมึงจื่อเอาไว้
นางสาได้แต่ก้มหน้าฮับเอาความโกรธของบิ๊กแบกด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาอาบสองแก้ม ด้วยความเสียใจและสิ้นหวัง จนเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า นางสาก็ได้ใช้ชีวิตกับบิ๊กแบกด้วยความอดทน นางหวังลึกๆในใจว่าสักวันหนึ่งบิ๊กแบกผัวของตนคงจะคิดได้และปรับตัวให้ดีขึ้น แต่นิสัยที่เห็นแก่ตัวของบิ๊กแบกยังคงเหมือนเดิมบ่เคยที่จะเปลี่ยนแปลง จนพวกชาวบ้านที่ทนเห็นพฤติกรรมของบิ๊กแบกพวกเขาทั้งหลายก็เริ่มเบื่อหน่ายและเอื่อมละอาบางคนหลีกเลี่ยงการพูดคุยและพัวพันกับครอบครัวนี้โดยปริยาย อยู่มามื้อหนึ่งในหมู่บ้านน้อยๆแห่งนี้ พวกชาวบ้านมักจะช่วยเหลือกัน ในเวลามีงานบุญหรือเก็บเกี่ยวดำนา พวกชาวบ้านก็มักจะช่วยเหลือกันจนแล้วเสร็จ แต่ครอบครัวของบิ๊กแบกกลับถูกกีดกัน และได้ตัดพวกเขาออกจากวงสังคมเพราะนิสัยที่เห็นแก่ตัวของบิ๊กแบกที่บ่เคยช่วยเหลือไผและยังคงปฏิเสธทุกครั้งที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ จนเวลาผ่านไปฤดูดำนาก็มาถึง พวกชาวบ้านต่างก็พากันมาช่วยดำนาอย่างพร้อมเพรียง และสามัคคีกัน จั่งเฮ็ดให้ไร่นาของพวกเขาแล้วเสร็จอย่างไว ส่วนไร่นาของบิ๊กแบกกลับเงียบเหงา เพราะบ่มีไผยื่นมือเข้ามาช่วย ทั้งๆที่บิ๊กแบกก็มีไร่นาเล็กๆ จั่งเฮ็ดให้บิ๊กแบกต้องดำนาเพียงคนเดียวลำพัง ด้วยความเหนื่อยล้า และเมื่อบิ๊กแบกเห็นพวกชาวบ้านมาช่วยกัน พวกเขาพากันหัวเราะสนทนากันอย่างสนุกสนาน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างพร้อมเพรียง แต่บิ๊กแบกกลับคิดพลางเว้าออกมาว่า
โอ้ย พวกชาวบ้านนี่มันก็ต่างโง่อีหลี ที่ช่วยเหลือกันไปมาบ่จบบ่สิ้น เจ้าช่วยเหลือข้อย ข้อยก็ไปช่วยเหลือเจ้า บ่คือกูจักหน่อย กูเฮ็ดของกูแล้วเสร็จแล้วก็แล้วไป บ่จำเป็นต้องไปช่วยไผให้เมื่อยอีก
นั่นล่ะครับ แม้ว่าบิ๊กแบกจะปากกล้าขาแข็ง แต่ในใจเลิกๆของเขานั้นก็เริ่มฮู้สึกถึงความโดดเดี่ยวและอึดอัด เพราะบ่มีไผอยากคบหาหรือมองหน้าเขาอีกต่อไป ส่วนนางสาเองก็เริ่มอึดอัดในชีวิตเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เพราะนางเห็นสามีของตนบ่ปรับปรุงตัว และบ่มีวันสำนึกผิด จั่งเฮ็ดให้นางสาเองก็เริ่มหมดหวัง แม้จะฮักและเคารพในฐานะผัวและหัวหน้าครอบครัว แต่ลึกๆในใจของนางแล้ว นางกลับฮู้สึกว่านิสัยของบิ๊กแบกผู้เป็นผัวนั้นบ่ได้นำพาความสุขหรือความเจริญมาสู่ชีวิตคู่ได้เลย อยู่มามื้อหนึ่งชาวบ้านได้จัดงานขอผลอยู่ที่วัด จั่งเฮ็ดให้นางสาต้องการไปร่วมงาน จั่งได้ขอบลาบิ๊กแบกผู้เป็นผัวออกไปว่า
อ้ายบิ๊ก มื้อนี้ทางวัดอยู่หมู่บ้านของพวกเฮาได้เฮ็ดบุญจัดพิธีขอผลแห่นางแมว ดิฉันจึงอยากไปฮ่วมทำบุญด้วย คุณจะว่าแนวใด
บิ๊กแบกเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ฮู้สึกบ่พอใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะตอบด้วยความเย้ยหยันและตวาดออกไปว่า
โอ้ย แล้วมึงสิไปเฮ็ดอีหยังล่ะงานบุญ มึงว่ามึงสำคัญผู้หนึ่งซั่นติ มึงฮู้บ่ว่าเงินทุกกีบทุกกากที่กูหามาเหมย แล้วเจ้าก็บ่ต้องเสียเวลากับเรื่องที่ไร้สาระแบบนั้นดอก
นางสาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ได้แต่ฮับคำสั่งก้มหน้าด้วยความน้อยใจ พอตกแลงใกล้จะมืดค่ำนางสาก็ได้แอบเอาข้าวสารและขนมเพียงเล็กน้อย เอามาผากเพื่อนบ้านให้ไปถวายพระอยู่ที่วัดโดยตั้งจิตอธิษฐานว่า
หากบุญกุศลนี้จะช่วยให้ผัวของดิฉันสำนึกผิดแล้วเลิกนิสัยที่เห็นแก่ตัว ดิฉันขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยเถิด
จนเวลาผ่านไปบ่พอเท่าใด ความอดทนของนางสานั้นก็เริ่มค่อยๆหมดลง เมื่อร่างกายของนางสาเริ่มทรุดโทรมและล้มป่วยหนักเพราะนางมีอาการไข้สูง และอ่อนเพลีย จังเฮ็ดให้นางบ่สามารถเฮ็ดเวียกบ้านการเฮือนได้เหมือนเดิม บิ๊กแบกผู้เป็นผัวเมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น แทนที่จะฮู้สึกสงสารและห่วงใยแต่บ่เลยบิ๊กแบกกลับแสดงความเสยสา ต่ออาการป่วยของนาง บิ๊กแบกบ่ได้ปิ้นปัว เพียงแต่ต้มน้ำอุ่นให้กิน ตามเป็นตามเกิด แล้วก็เว้าออกมาว่า
กินน้ำอุ่นนั่นสา ฮ่างกายจะได้มีแฮง แล้วก็หายดีเอง บ่ต้องไปซื้อหว่านซื้อยาให้สิ้นเปลืองเงินซื่อๆ เพราะว่าเงินบ่ได้หามาง่ายๆ ได้เด้อสิบอกให้
นั่นล่ะครับน้ำอุ่นที่บิ๊กแบกเอาให้นางสากิน มันบ่ได้ช่วยให้อาการของนางสาดีขึ้นหนำซ้ำอาการของนางสาแฮ่งทรุดลงหนักขึ้นกว่าเดิม จังเฮ็ดให้นางสาฮู้ดีว่า ถ้าจะรอคอยให้บิ๊กแบกผู้เป็นผัวพาเขาไปโฮงหมอ บิ๊กแบกก็จะปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเพราะเขามองว่าการเสียเงินค่ารักษา มันเป็นเรื่องที่สูญเปล่า จนการล้มป่วยดังไปฮอดหูของพ่อแม่ เมื่อทั้งสองฮู้ข่าวของนางสา พวกเขาทั้งสองก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจสุดขีด และก็ฮู้สึกเป็นห่วงลูกสาวของพวกเขาเป็นอย่างมาก ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะฮีบผาวมุ่งหน้าเดินทางไปเฮือนของบิ๊กแบกแม้พวกเขาทั้งสองจะทุกข์ยากบ่มีเงิน แต่พวกเขาก็บ่อาจเห็นลูกสาวของตนต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ได้และแล้วพวกเขาทั้งสองก็มาถึงบ้านของบิ๊กแบกทั้งสองก็ได้อ้าปากค้างด้วยความตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นสภาพของลูกสาวของตนได้นอนโซ่โดยความจ่อยผอม ผิวพรรณก็ลาเหลือง ก่อนที่แม่ของนางสาจะเว้าออกมาว่า
โถสาลู ลูกเป็นอีหยังจึงได้เป็นเช่นนี้
แม่ของนางสาเอ่ยถามด้วยความเสียใจ เมื่อเห็นสภาพของลูกก่อนที่ทั้งสองจะได้ยินเสียงตอบอันแผ่วเบาออกมาว่า
พ่อกับแม่ตอนนี้ลูกบ่ไหวแล้ว ลูกทรมานเหลือเกิน
ส่วนผู้เป็นพ่อของนางสานั้นเมื่อเห็นสภาพลูกของตนแล้ว ก็จ้องมองบิ๊กแบกด้วยสายตาที่โกรธแค้นก่อนที่จะเว้ากับบิ๊กแบกออกไปว่า นี่บักบิ๊กแบกมึงปล่อยให้เมียของตนเองเป็นเช่นนี้ได้จังไดและเป็นหยังมึงจังบ่พาลูกของกูไปหาหมอ มึงก็เห็นอยู่ว่าอีสามันป่วยแฮงบ่สบาย แล้วมึงยังทำตัวเสยอยู่แบบนี้ได้จังได
โอ้ยกูก็เห็นว่ามันบ่ได้จำเป็นอีหยังที่จะต้องไปหาหมอเลย เพราะว่ามันสิ้นเปลืองสิ้นดี กินน้ำอุ่นก็ได้มันก็หายดีคือกันคันถ้าพอมึงบ่พอใจมึงก็เอาลูกกูหนีจากกูไป
คนหล่อคือกูหาเมียใหม่ได้อยู่แล้ว นั่นล่ะครับ คำเว้าของบิ๊กแบ็กนั้นเฮ็ดให้พ่อแม่ของนางสากลับทนบ่ไหว ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจที่จะเอาลูกสาวของตนอันเป็นที่ฮัก บ่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับคนที่ไร้หัวใจคือกับบิ๊กแบ็กอีกต่อไป ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะเว้าออกมาอีกว่า ถ้ามึงบ่ดูแลลูกสาวของกู พวกกูก็จะดูแลลูกสาวของกูเอง สาลูกไปกลับบ้านของพวกเฮาได้แล้ว พ่อกับแม่จะบ่มีวันถิ่มเจ้าอย่างแน่นอนลูกเอ๋ย พ่อนางสาเว้าออกมาเสียงดัง แม้นางสาผู้เป็นลูกจะอ่อนแอ แต่นางก็รวบรวมเหื่อแฮง แล้วก็ตอบพ่อกับแม่ออกไปว่า
ได้จ้า ลูกจะกลับบ้านไปนำพ่อกับแม่ บิ๊กแบ็ก นับแต่นี้ต่อไป ข้อยกับเจ้าขาดกัน บ่ได้เป็นผัวเมียกันอีกต่อไป พ่อกับแม่ไปกลับ ลูกบ่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว
เออ จะไปกะฮีบไปโลด โนสนโนแคร์อยู่แล้ว เพราะบ่ว่าจังใดจังใดกูก็หน้าตาดี แถมยังมีเงินอีกต่างหาก คันซั้นแล้วกูจะหาคนมาแทนที่มึงได้อย่างสบาย
เมื่อเว้าจบ พ่อกับแม่ก็ได้พานางสาผู้เป็นลูกไปโฮงหมออยู่ต่างเมือง แม้พวกเขาจะต้องกู้เงินจากชาวบ้าน แต่ทั้งสองก็บ่ลังเล เพราะความฮักที่มีต่อลูกมันสำคัญยิ่งกว่าอื่นใด วันเวลาผ่านไป หลังจากที่นางสาได้กลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ นางสาก็ได้หายจากอาการป่วย อาการของนางเริ่มกลับมาแข็งแฮงดังเดิม แต่หัวใจของนางนั้นยังคงเต็มไปด้วยบาดแผลจากการใช้ชีวิตกับคนที่ไร้หัวใจ ในช่วงเวลาที่นางอยู่กับพ่อแม่ นางก็ได้ใช้เวลาทบทวนชีวิตที่ผ่านมาของตน จนในที่สุดนางก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่านางจะบ่มีทางกลับไปหาบิ๊กแบ็กอีกต่อไป ก่อนที่นางจะเอ่ยออกมาว่า
ลูกจะบ่กลับไปบ้านหลังนั้นอีกแล้ว การอยู่คนเดียวมันลำบากลูกฮู้ แต่ลูกก็จะบ่ถูกดูถูกและเหยียบหยามจากไผอีก
ดีแล้วลูกเอ๋ย ที่ลูกตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่ ถ้าการกลับไปแล้วเฮ็ดให้ลูกทุกข์ทั้งกายและใจ ไร้เกียรติศักดิ์ศรี ลูกก็จงมาอยู่กับพ่อแม่นี่ล่ะ แม่กับพ่อบ่มีวันถิ่มเจ้าอย่างแน่นอนลูกเอ๋ย
ตัดภาพมาที่บิ๊กแบ็ก บิ๊กแบ็กเขายังคงใช้ชีวิตเห็นแก่ตัวเหมือนเดิม โดยบ่สนใจกับการจากไปของนางสาเลยแม้แต่น้อย เพราะเขาเชื่อว่าตนเองคงจะหาเมียใหม่ที่ดีกว่าสาได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป บิ๊กแบ็กเขากลับรู้สึกอ้างว้าง เพราะบ่มีไผคอยเฮ็ดเวียกบ้าน บ่มีไผคอยห่วงใย และที่สำคัญบ่มีไผในหมู่บ้านยอมพูดคุยกับบิ๊กแบ็กเลย บิ๊กแบ็กพยายามขอความช่วยเหลือนำชาวบ้านในยามที่ตนเองเดือดร้อน แต่ก็บ่มีไผคิดที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเขาเลย
บักเหวอเสี่ยว กูว่าสิมาขอผักแพวนำมึงจักสองสามยอดเสี่ยวเอ๋ย เพราะกูว่าสิเอาไปต้มซั่วกบ แต่บังเอิญบ้านของกูหั้นติมันขาดผักเสี่ยว กูก็เลยมาขอความช่วยเหลือนำมึง เพราะกูเห็นว่าเมียของมึงปลูกผักแพวหลายอยู่หลังบ้าน
โถ บักบิ๊กแบ็ก มึงกล้าเอิ้นกูเสี่ยวเสยหนอ คำว่าเสี่ยวของมึงมันได้หายไป นับแต่กูไปยืมแป้งนัวมึงพู้น กูบ่ให้มึงดอกหนาอันผักแพวหั้น ถึงกูจะมีหลาย แต่กูก็บ่สามารถให้คนที่เห็นแก่ตัวแบบมึงดอก หนีออกจากหน้าบ้านกูไป
กูเห็นคนที่เห็นแก่ตัวยามใด กูก็ฮู้สึกส้มตาโลด
นั่นล่ะครับ บิ๊กแบ็กเมื่อได้ยินคือแนวนั้น เขาก็เริ่มคิดถึงความผิดพลาดในชีวิตของตนเอง เขาคิดถึงนางสาที่ยอมอดทนต่อเขามาโดยตลอด ก่อนที่บิ๊กแบ็กจะตัดสินใจมาหานางสาอยู่ที่บ้าน ก่อนที่จะเอ่ยปากขอโทษสารภาพ และพยายามขอคืนดี และขอให้นางสากลับมาใช้ชีวิตดังเดิม
สา อ้ายผิดไปแล้ว อ้ายฮู้โตดีแล้วว่าอ้ายเฮ็ดผิดกับเจ้าและทุกคนมามาก ขอให้น้องให้โอกาสอ้ายแน่จะได้บ่
นางสามองเบิ่งบิ๊กแบ็กด้วยสายตาที่เย็นชา แล้วก็ตอบออกไปว่า
อ้ายบิ๊ก น้องให้อภัยเจ้า แต่ว่าน้องจะบ่กลับไปหาเจ้าอีก เพราะว่าข้อยตัดสินใจแล้วว่า ข้อยควรที่จะอยู่กับความสุขมากกว่าอยู่กับความอดทน กับคนที่บ่เห็นคุณค่าในตัวของดิฉันเลย
บิ๊กแบ็กเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ฮู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และสำนึกผิด แต่สำหรับนางสาแล้ว นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นางเฮียนฮู้ที่จะเพิ่งพาตนเอง และช่วยเหลือพ่อแม่ในไร่นาอย่างเต็มที่ หลายปีผ่านไป ชีวิตของนางสาก็ได้เปลี่ยนแปลงใหม่ในทางที่ดีขึ้น เพราะนางได้พบฮักครั้งใหม่กับบักเสียง ซึ่งเป็นแพทย์หมอ แม้ว่าเสียงจะเป็นคนพิการความหล่อ แต่เขาก็มีจิตใจที่งดงาม และเต็มไปด้วยน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จั่งเฮ็ดให้ชีวิตคู่ของพวกเขาทั้งสองเต็มไปด้วยความฮักและความเข้าใจ แม้จะมีความจำกัดทางด้านความหล่อ แต่เสียงก็บ่เคยย่อท้อ เสียงได้ใช้ชีวิตช่วยเหลือชาวบ้านและครอบครัวอย่างเต็มที่ เมื่อมีชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือ เสียงก็มักจะช่วยเหลือโดยที่บ่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ ด้วยความเอื้อเฟื้อของเสียง จั่งเฮ็ดให้ครอบครัวใหม่ของพวกเขานั้นเป็นที่ฮักของคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างก็พากันนับถือและชื่นชม จั่งเฮ็ดให้ชีวิตคู่ของพวกเขามีความสุขและสงบพอเพียง ตัดภาพมาที่บิ๊กแบ็ก ซึ่งเป็นอดีตผัวของนางสานั้น ชีวิตเขายังเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว นิสัยที่เห็นแก่ตัวของเขายังคงบ่เปลี่ยนแปลง เขาใช้ชีวิตโดยบ่มีเพื่อน บ่มีครอบครัว หรือแม้แต่คนที่จะช่วยเหลือ แต่เขาก็บ่ได้สนใจ พลางเว้าออกมาว่า
โอ้ย กูก็บ่ได้สนนำไผอยู่แล้ว ว่าจะมีคนช่วยเหลือหรือมาฮักแพงกู ซึ่งว่ามันก็ดีคือกัน ที่บ่มีคนมาขอความช่วยเหลือจากกู กูจั่งจะบ่ได้สิ้นเปลืองอีก เพราะว่าเงินมันบ่ได้หามาได้ง่ายๆ
นั่นล่ะครับ บิ๊กแบ็กยังคงปากกล้าขาแข็ง โดยบ่ฮู้เลยว่าอนาคตภายภาคหน้า โคโศกจะเฮ็ดให้มันเจ็บแบบจุกๆ จนอยู่มามื้อหนึ่ง บิ๊กแบ็กก็ได้ล้มป่วยอย่างหนัก บ่มีแม้เรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นหรือเดินไปไส เขาบ่มีคนคอยดูแล หรือแม้แต่คนที่จะมาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง เพราะชาวบ้านทุกคนพวกเขาต่างก็จำได้ดีถึงนิสัยที่เห็นแก่ตัวของเขา พวกเขาจึงเลือกที่จะเพิกเฉยในยามที่บิ๊กแบ็กต้องการความช่วยเหลือ จนในที่สุดบิ๊กแบ็กก็ได้ขาดใจตายอย่างโดดเดี่ยว โดยบ่มีไผมางานศพของเขาเลย นี่แล้วนะ เขาว่าความเห็นแก่ตัว บ่เพียงแต่มันจะทำลายผู้อื่น แต่มันยังส่งผลกลับมาทำให้ตนเองในระยะยาวอีกด้วย จบบริบูรณ์